บทที่ 90 งานเลี้ยงมรณะ หลังจากที่ออกจากตระกูลฉินแล้ว วีจิงไห่จึงได้คิดอย่างรอบคอบ ถ้าเขาจะล้างแค้นเย่เฉิน ยังต้องแย่งวงย่อยหอยมือเสือกลับมาจากเย่เฉินด้วย แต่แค่นี้ยังไม่พอ ครั้งนี้ที่เขามาเมืองจิ้นหลิง อยากหาผู้ศรัทธาสักกลุ่มมาเป็นผู้สนับสนุนเพื่อเป็นตัวช่วยอีกทางให้กับธุรกิจของเขา ดังนั้นเขาจึงคิดวางแผนทั้งสองทางเอาไว้อย่างสวยงาม เอาเย่เฉินมาเชือดให้ลิงดู ให้คนทั้งเมืองจิ้นหลิงรู้สึกถึงความสำคัญ เย่เฉินกลับไม่รู้ว่าตอนนี้อาจารย์วีกำลังวางแผนเอาตนมาบูชายัญ พบค่ำเขากำลังเตรียมซื้ออาหารมาทำกับข้าว ทันใดนั้นก็ได้รับสายจากช่งหวันถิง หลังจากที่รับสายแล้ว เสียงของช่งหวันถิงเอาจริงเอาจังพูดกับเย่เฉินโดยตรงว่า อาจารย์เย่ วีจิ้งไห่ได้เชิญอาจารย์โบราณคดี สินแสและสวนสวน จัดงานเลี้ยงที่ตระกูลหวัง ให้ฉันมาถามคุณว่าว่างไหมคะ ตระกูลหวัง ตระกูลหวังไหน ช่งหวันถิงกล่าว ตระกูลหวังระดับกลางตระกูลหนึ่ง พวกเขามีผู้ชายสืบทอดตระกูลสองคน หวังเหวินเฟยและหวังเหวินคาย เขาทั้งสองคน ทำไมถึงได้จัดที่บ้านเขา เย่เฉินถามอย่างแปลกใจ ช่งหวันถิงอธิบาย ช่วงนี้ตระกูลหวังไม่ค่อยราบรื่น ลูกชายหวังเหวินข่ายและหลานชายหวังเหวินเฟย เกิดเรื่องธุรกิจของตระกูลหวังเสื่อมลงอย่างรวดเร็ว ดังนั้นผู้นำตระกูลหวังจึงเชิญวีจิ้งไห่มา อยากให้เขาเปลี่ยนฮวงจุ้ยตระกูลหวังให้ พูดพลางช่งหวันถิงก็พูดต่อ แต่ฉันเห็นวีจิงไห่เชิญพวกอาจารย์วีส่วนๆมา อาจเพราะไม่ใช่แค่อยากได้เงินจากตระกูลหวังเพียงอย่างเดียว อาจเพราะยังมีความคิดอื่นอีกด้วย เย่เฉินยิ้มกล่าวอย่างไม่สนใจว่า ในงานประมูลผมได้แย่งวงย่อยหอยมือเสือไป แล้วยังทำให้เขาเสียหน้า เขาอยากจะแก้แค้นมันเป็นเรื่องปกติ ครั้งนี้อาจจะตั้งใจวางแผนให้ฉันไป เย่เฉินยิ้มเล็กน้อยแล้วพูดต่อ แต่ครั้งนี้ผมจะไปดูให้เห็นกับตาว่าเขาจะทำอะไร ช่วงวันถิงเห็นเขาตกลงจึงพูดว่า ได้ สถานที่คือตระกูลหวัง พรุ่งนี้เช้า พวกเราไปพร้อมกัน ฉันจะขับรถไปรับคุณ โอเค เช้าวันรุ่งขึ้น ช่วงวันถิงขับรถมารับเย่เฉิน มุ่งหน้าไปที่ตระกูลหวัง คฤหาสน์ตระกูลหวังตั้งอยู่ตีนเขานอกเมือง วิวทิวทัศน์สวยงาม การ์เด้นพาวิลเลียน ทั้งหมดสร้างแบบคลาสสิกโบราณ ตระกูลหวังใช้เงินกว่า100 ล้านตกแต่ง ปกติใช้เพื่อรับรองแขกหรือปาร์ตี้กับเพื่อน ช่างทันสมัยและดึงดูดใจอย่างมาก นอกศาลาข้างแม่น้ำมีเก้าอี้ไม้ประดู่แดง10ตัวตั้งอยู่ มีแขกได้รับเชิญกว่า10คนมานั่งแล้วพูดคุยกัน แป๊บๆก็มีเสียงหัวเราะดังขึ้นมา เป็นชายวัยกลางคนอ้วนเล็กน้อยนั่งอยู่ตรงกลาง เขาคือพ่อของหวันเหวิงข่าย และคนที่นั่งข้างๆเขาคืออาจารย์วีจิ้งไห่ นอกจากสองคนนั้นแล้ว เย่เฉินยังเจอสองคนที่คุ้นเคยอีก หลี่ไท่หลาย เศรษฐีอันดับหนึ่งของเมืองไห่ และคนที่มากับเขากัวหมิง เห็นเย่เฉินเข้ามา หลี่ไท่หลายสองคนก็พยักหน้าทักทายเย่เฉิน แต่หวังเจิ้งกางเหลือบตาดูเขาแล้วดูแคลน เขาก็รู้ว่าหวังเหวินข่ายกับหวังเหวินเฟยเสียเปรียบเย่เฉิน ดังนั้นเมื่อเห็นเย่เฉินก็ทำสีหน้าไม่ดี เปาฟูกุ้ยยืนขึ้นต้อนรับแล้วกล่าว อาจารย์เย่ คุณซ่ง พวกคุณถึงแล้ว เย่เฉินพยักหน้ายิ้มพลางกล่าว มาทำความรู้จักกับอาจารย์แต่ละท่านของแต่ละสาขา คนวัยกลางคนใส่เสื้อคลุมยาวถามอย่างแปลกใจว่า ท่านนี้คือผู้ซื้อในงานประมูลจ่ายเงินในราคา100 ล้าน เพื่อซื้อวงย่อยหอยมือเสือใช่ไหม เปาฟูกุ้ยยิ้มพลางแนะนำ คืออาจารย์เย่ อะไรนะ อาจารย์ หวังเจิ้งกางเหลือบตาไปมองเย่เฉิน ยิ้มพลางกล่าวว่า ตอนนี้คำเรียกอาจารย์นี่จะไม่มีค่าแล้วไอ้สวะอะไรก็เป็นอาจารย์ได้ แต่อาจารย์วีมีความสามารถกับทำตัวอ่อนน้อมถ่อมตน เขาเพิ่งพูดจบทุกคนก็รู้สึกอึดอัด หวังเจิ้งกางไม่ได้ดูถูกเขา แต่เพราะเย่เฉินไม่ว่าจะเป็นด้านอายุลักษณะท่าทาง ล้วนเรียกว่าปรมาจารย์ไม่ได้ และอาจารย์แต่ละท่านที่นั่งอยู่เกือบจะเป็นคนที่มีหน้าตา ถ้าให้พวกเขากับเย่เฉินนั่งรวมกันเรียกว่า ปรมาจารย์ คนที่นั่งอยู่จำนวนไม่น้อย ล้วนรู้สึกไม่พอใจ วีจิ้งไห่ยืนขึ้น ยิ้มพลางกล่าวว่า ไม่มีปัญหา ผมใช้ที่ของตระกูลหวังจัดงานเลี้ยง ก็เพราะอยากทานข้าวกับทุกๆท่าน ใครจะเป็นอาจารย์จริงหรือไม่นั้น ใครสร้างชื่อเสียงจอมปลอมเดี๋ยวก็รู้ ทุกคนในงานเมื่อได้ยินคำพูดของวีจิ้งไห่ก็มีสีหน้าดูถูกเย่เฉิน เด็กไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมแบบนี้ ถ้าไม่ใช่สร้างชื่อเสียงจอมปลอมแล้วจะเป็นอะไร ชงวันถิงขมวดคิ้ว เธอรู้ว่าวีจิ้งไห่ตั้งใจเจาะจงเย่เฉิน แต่ก็ไม่คาดคิดว่า เมื่อเข้ามาบรรยากาศจะอึดอัดขนาดนี้ แต่สีหน้าของเย่เฉินกลับดูสงบ เดินไปยังที่นั่งของตัวเองอย่างไม่สนใจ ราวกับไม่ได้ยินสิ่งรอบข้างอย่างไรอย่างนั้น หวังเจิ้งกางเห็นคนมาครบแล้วจึงเริ่มกล่าวในเมื่อทุกท่านมากันพร้อมกันแล้วงั้นผมจะบอกกับทุกท่านว่าวันนี้ที่อาจารย์วียืมสถานที่ของตระกูลหวังจัดงานเลี้ยงนั้นข้อแรกคืออยากจะทำความรู้จักกับทุกท่านข้อสองก็คืออยากให้ทุกท่านได้ทำความรู้จักซึ่งกันและกัน รู้จักซึ่งกันและกันยังไงมีคนถาม แน่นอนว่าต้องเกี่ยวกับศาสตร์ขั้นต่ำและขั้นสูงในแขนง ตอนนี้วีจิ้งไห่ได้ยืนขึ้นอธิบายว่าโดยกฎง่ายๆอย่างที่ทุกคนทราบในโลกสวนสวนของเรา มีอยู่ด้วยกัน5แขนงวิธีการฝึกเซียนการแพทย์โหราศาสตร์หวงจุ้ยดูดวงพวกคุณสามารถเลือกแขนงที่ตนเองถนัดเพื่อเลือกคู่แข่งประลองฝีมือ เพื่อให้เป็นทางการเรื่องเงินมีตระกูลหวังเป็นผู้สนับสนุนทุกๆการประลองฝีมือจะมีเงินรางวัลให้5 ล้านใครชนะก็รับไป5 ล้านผู้แพ้ก็มีค่ารถจำนวน50,000ให้ กฎนี้พอสมเหตุสมผลแล้วยังได้เงินอีกด้วยคนจำนวนไม่น้อยพยักหน้า ปกติคนสวนสวนต่างคนต่างอยู่จะไม่เผยไผ่ของตนให้ใครรู้ ผู้ที่มางานเลี้ยงในคืนนี้ล้วนเป็นส่วนสวนที่มีความสามารถทุกคนแข่งขันกันไม่เพียงรู้ถึงข้อมูลอีกฝั่งแล้วยังได้เงินรางวัลอีกด้วยยิงปืนนัดเดียวได้นก2 ตัว ทำความรู้จักซึ่งกันและกันแค่นั้น เย่เฉินยิ้มอย่างเหยียดหยามเขาไม่คิดว่าการที่วีจิ้งไห่จัดงานเลี้ยงในวันนี้เพียงพิสูจน์ฝีมือของเขาแต่หลังจากที่หวังเจิ้งกางและคนอื่นๆถกเถียงกันเสร็จแล้วก็กล่าวว่า แต่ถ้าเพียงแค่เงินรางวัลเกรงว่าจะไม่พอดึงดูดทุกท่านเพราะทุกท่านล้วนเป็นผู้ร่ำรวยไม่น้อยกว่า หลักล้านแล้วแน่นอน ดังนั้นเพื่อกระตุ้นทุกท่านยังมีอีกหนึ่งเงื่อนไขนั้นคือผู้ชนะจะเลือกเอา5 ล้านไปหรือเอาสิ่งของของผู้แพ้ได้ และถ้าผู้ชนะคนสุดท้ายคือฝ่ายใต้สวนสวนทุกคนในภาคใต้ทั้งหมดจะต้องให้เกียรติเขาไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ถ้าได้รับการยินยอมจากเขาก่อน เมื่อทุกคนพูดจบทุกคนก็เงียบลง จากนั้นก็ได้มีเสียงดังกังวานขึ้นมาอีกครั้งคนจำนวนไม่น้อยเริ่มแสดงความไม่พอใจออกมาถกเถียงกันไม่หยุด แล้วถ้าอีกฝั่งเป็นผู้เลือก แล้วดันเลือกที่ฟังไม่ถนัดล่ะจะทำยังไง ที่หนึ่งสวนสวนภาคใต้นี่มันแย่งถิ่นกันเลยนี่นา ตลกไปไหม เข็มขัดคาถาภาคใต้ของเราฉันเป็นคนทำมันขึ้นมาตอนนี้ต้องฟังคำสั่งคนอื่นมันไร้สาระชัดๆยิ่งไปกว่านั้นที่นี่มีคนไม่ได้มาอยู่ภาคใต้ด้วยไหม ทุกคนถกเถียงกันไม่คาดคิดว่างานเลี้ยงนี้จะเป็นงานเลี้ยงมรณะที่วีจิ้งไห่อยากให้ชาวสวนภาคใต้รวมตัวกัน เพื่อให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับตัวท่าน คอมเมนต์สิ่งที่ท่านได้จากเรื่องนี้ และเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยครับ